ความลับของธนบัตรไทย ตอนที่1 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกของสะสม ช่องปาหนัน Official ใครจะคิดว่าธนบัตรที่คุณมีอยู่ตอนนี้ จะมีความลับที่ซ่อนอยู่ เป็นความลับที่หลายคนคาดไม่ถึงก็ว่าได้ ในคลิปนี้ ฉันจะมาเปิดเผยความลับของธนบัตรไทยที่คุณคาดไม่ถึง หากคุณพร้อมฟังเรื่องราวความลับแล้ว ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องปาหนัน Official ด้วยนะคะ ก่อนจะเรียกธนบัตรว่าธนบัตร ในสมัยก่อน ตอนที่ธนบัตรพิมพ์ออกมาช่วงแรกๆ สมัยนั้นเรียกว่า ตั๋วกระดาษ ซึ่งตั๋วกระดาษถูกพิมพ์ครั้งแรกในยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ของไทย ตั๋วกระดาษชนิดราคา1อัฐ ต่อมาประชาชนในยุคนั้นจึงเรียกว่า อัฐกระดาษ ตั๋วกระดาษพิมพ์ครั้งแรกเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2417 เพื่อใช้ทดแทนเหรียญกษาปณ์ที่ไม่เพียงพอต่อการใช้งาน เนื่องจากการขาดแคลนแร่สำหรับผลิตเหรียญกระสอบ ตั๋วกระดาษ1ใบจึงทดแทนการใช้เหรียญกษาปณ์ได้หลายเหรียญต่อการพกเหรียญไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน คุณเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมคนไทยถึงเรียกธนบัตรว่าแบงค์ ทำไมหลายคนจึงไม่เรียกว่าธนบัตร ที่มาของคำว่าแบงค์ที่หลายคนชอบเรียกติดปาก มีที่มาแบบนี้ ในช่วงปีพ.ศ. 2432 ต่างชาติได้เข้ามาเปิดธนาคารในประเทศไทย จึงได้พิมพ์สิ่งที่เรียกว่า บัตรธนาคาร โดยเป็นตั๋วสัญญาชนิดหนึ่ง เพื่อชำระหนี้ตามกฎหมายระหว่างประชาชนและทางธนาคาร เมื่อเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง ธนาคารที่หลายคนรู้จักจึงพูดทับศัพท์ว่าแบงก์โน้ต แต่คนไทยชอบพูดสั้นๆ เลยพูดเพียงคำว่าแบงก์ เมื่อเวลาผ่านไปเกือบ100 ปี คำว่าแบงก์จึงเป็นคำพูดติดปากของคนไทยไปโดยปริยาย คุณรู้จักเงินกระดาษหลวงหรือเปล่า ฉันคิดว่ายังมีหลายคนที่ยังไม่รู้แน่นอน เพราะมันไม่เคยถูกนำมาใช้วนเวียนเลยนะสิ ที่มาที่ไปของเงินกระดาษหลวงมีอยู่ว่า ทางการเห็นว่าบัตรธนาคารที่ใช้แลกเปลี่ยนกับธนาคารต่างประเทศมีลักษณะคล้ายเงินตรา และทางการควรนำเงินตราขึ้นเป็นของตัวเอง ในปี 2433 กระทรวงพระคลังมหาสมบัติ หรือกระทรวงการคลังในปัจจุบัน ได้ออกตั๋วเงิน ที่เรียกว่า เงินกระดาษหลวง สั่งพิมพ์มาจากประเทศเยอรมนี และในปี 2435 เงินกระดาษหลวงได้มาถึงไทย แต่ทางการไม่พร้อมบริหาร จึงไม่ได้นำเงินกระดาษหลวงออกมาใช้ หลายคนคงสงสัย แล้วธนบัตรล่ะ เกิดขึ้นตอนไหน เรื่องราวของธนบัตรเริ่มต้นในวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2445 รัชกาลที่ 5 ได้มีพระบรมราชโองการให้ตราพระราชบัญญัติธนบัตรสยาม รัตนโกสินทรศก 121 และโปรดให้จัดตั้งกรมธนบัตรเพื่อทำหน้าที่แลกเปลี่ยนเงินตรา โดยให้ประชาชนนำเงินโลหะมาแลกเป็นธนบัตรตั้งแต่วันที่ 23 กันยา ปี 2445 นับตั้งแต่นั้นมา ธนบัตรจึงมีบทบาทสำคัญในระบบการเงินของไทย เรื่องราวความลับของธนบัตรไทยยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ โปรดติดตามในตอนต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ร้อนเงินของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดโทร 054067303 Line @ปาหนัน888 Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่